ผู้ชมด้วยนะครับ พอแล้วสัตว์กูจะได้แคสทีโอเคครับ
เราไม่ได้แกะขนมกินแม่
อ่ะ พอแล้วพอแล้วพอแล้ว โอเค เราก็มาดูกันนะครับว่า เราเล่นกับใครดี
มันปาโอยที่ใส่แบงค์มา
อืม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  อืมเดี๋ยวเดี๋ยว
เล่นทำงาน
โอ้คนนี้เรายังไม่เคยแคส
เล่นเกมกับพี่ไทยอยู่
โอเค ยูกิ
สองตัวเลยพี่
สองตัว ยูกิ
เด็กกระโปรง
มาเลยเพื่อน
เมื่อกี้มันเด็กกระโปรงเนี่ย เออกดอันนี้กดโอเลยเมื่อกี้
อ้าวล่ะ
แม่บอกแล้ว
เห็นไหมกันไกลเมื่อกี้ก็กันไกลอ่ะ
เมื่อกี้มันกระดาษเมื่อกี้มันขึ้นมาให้กดกระดาษก็กดเลย
โอเค
มาด่าชนะบางครั้งไม่ใช่ชอบ
แค่บางครั้ง
ก็บางครั้ง ก็ไม่ชนะ ครั้ง
อ้อ เกมนี้ฉันต้องชนะ duel
ไม่มึงแพ้แน่นอน
โอเลโนทาน
ไปเรียกเขา
คาโดเซต
ไปหาไปเรียกคสชน่ะ Yu-Gi-Oh! ภาคสองอ่ะ
อ๋อ
มันบอกว่าไอ้ป้านั่นน่ะมันทำร้ายความสุขของประชาชน
กูหมายถึงว่าไอ
คนโรงอาหารน่ะเออ
เออเออเออ
มันทำร้ายความสุขของประชาชน
ยังไงวะ
ที่
โอ้โห
รสเค็มก็มีรสหวานก็มี
<laughs>
ทำร้ายความสุขของประชาชน
โอ้โหแปดร้อย
มันอะไร
ควยเอ้ย
อะไร เปิดมาก็ยิงไรเลยเหรอ
เนี่ย <laughs> โอ้
โอ้อีก สามน้อง
ย
สเก็ต
ยิง ยิงไลค์กันเป็นว่าเล่นเลยแม่
สเก็ตไฟเลยเฮีย มันเป็นเฮีย ดี
โจมตี โจมตี
ตายตาย ยูกิ
ยูกิ ยูกิ มือ
ยิงไรทำอะไรมันหมอกเฮียอะไรวะ
หลอกการเวทความเร็วสูงไว้
โอ้ หมอกเฮียอะไรไม่หมอกหมอกกานี่เนาะ
โอเค
มันต้องรออีกสิบเทิร์นถึงจะใช้ได้ แต่เขาใช้กราฟ
แอร์มวย เรียกแอร์มวยมันต้องโจมตี
แล้วก็โดนมัน
ใช้เอฟเฟกต์ของแอร์มวยทำงาน
อันเอ็กเฟกที่ถามทำที่อะไรล่ะ
ไม่รู้เหมือนกันกูยังไม่รู้เลยเนี่ยเอฟเฟกต์ที่สามทำอะไรได้ เดี๋ยวต้องไปอ่านเขาละ อืม
เอาฟอฟอ
เอาใครมาดีวะ เอาอีนี่ออกมาดิ เออ
มึงยังไงกูเนี่ย รถน่าจะ นักรบคืนชีพได้ไหมไม่ได้
โอเค แอร์แมนกูรู้มึงทำได้
ยิงไรตั้งหนึ่งร้อยเนี่ย
ดีไปเลย อืม
บัตรกินแล้ว ทีนี้ใช้แบบไหน
ไม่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  เพิ่งจะได้แค่สามสิบเอง คนละห้าร้อยนะมึง
กอกอกอเลย
เอากูลง <laughs> โอเค
เห็นละโมบโลภมาก
อืม ตามมันละ อ่ะ อ่ะ ดอ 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 อ่ะ ดอ ดอ ดอ
มันจะมีการ์ดกับดักวันหนึ่งอ่ะได้จั่วสองใบ
อ่ะอ่ะ
แต่จะอีกสองแต่จะไม่ได้จั่วอีกสอง turn
เฮ้ย
มาน้อยแน่นอน
เอ้า มึงจะโจมตีกูมาเหรอ เฮ้ย มึงเอาจริงดิ ตายคู่เลยเว้ย เอา อ้าว เชี่ย พ่อของตายเอ้ย
เราไม่กล้าโจมตีหรอก
อืม
เป็นอ่า
เฮ้ย กูว่ากูแพ้ได้เลยเนี่ย
เขาว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ Microsoft คอมมันโหด
เอาแล้ว เอาแล้ว ยูกิ ยูกิ yes จัวเทพ
มาก ก็เคยจวดเทปอะไรนี่วัวเทปเลย
จริงอ่ะ
ที่การ์ดบนมือ
แต่คือที่สำคัญนี่คือ
แต่การ์ดบนมือไม่มีเฮียเลย
ชุบชีวิต ชุบชีวิต
เออแล้วไง
แอร์แมนแน่เลยเนี่ย กูรู้มึงแอร์แมนแน่
มอนเตอร์ใหม่ก็มี
ใช่ก็มึงก็ชุบแอร์แมนออกมา
มอนเตอร์มันก็มี มันจะบวกใช่ไหม
ดาบหนึ่งแสง
<laughs>
โอ้ย
พันหนึ่งไปเลย เข้าเดินไม่ทันได้พอดี
ใช่ น่าจะใช่นะ โอ้ย โล่งอก
รอดไปได้
อืม
การอะไร
เออ ทำลาย life point กูไง แปดร้อยอ่ะ หนึ่งพันมั้ง
เลขนี้มันเล่นนะ
เอื้อ
มันน่าจะเอาเดมิโอใส่
อืม ใช่
ลดได้จนกว่าเลยเพราะจะมีน้อยมากกว่าสามพันอ่ะน้อยกว่าสามพันอ่ะ
เอาแล้ว
คอนโทรลเลอร์
สลับสลับ control control
เดี๋ยว
ไม่ใช่ turn เดียวเว้ย อ่า แล้วมึงจะใช้ทำไม
ไม่เคยเล่นกับเพื่อนนะเพื่อนมันโกง
หนึ่ง turn โอเค หนึ่ง turn ผ่านไปแล้ว
มันโกงมันโกงมากเลยมันติดชื่อใช่ไหม
อืม
มันไม่ถูกทำลายจากการต่อสู้ มันเล่นคอมโบโหดเลย
แล้ว
monster เนี่ยพันพลังพันห้าอัญเชิญลงมาสามารถโจมตีได้ตรงได้
โอ้โห
ไม่งั้นเชิญลงมาสั่งพอโจมตีเสร็จปุ๊บเดินต่อไปสั่งเวย
อืม เออ
แล้วก็อัญเชิญแล้วก็ชุบแล้วก็ชุบชีวิต
อืม
แล้วก็อัญเชิญ
ก็ดีนี่
แล้วก็โจมตีอีก
ทำไมเกรียนจังเลยวะ
แล้วก็ controller ที่จริงมันไม่สองมันมันไม่ใช่สองเวยมันพูดผิดเป็นแค่ controller เลือกมาแต่แต่ทำอะไรไม่ได้ไงแล้วมันก็ใช้ชีวิตแล้วก็ใช้เชิญมา
อืม อ๋อใช่ แล้วก็อัญเชิญมา
พอแล้วก็หมอบ Living Dead ไว้แล้วก็ สั่งเวยเชิญ monster ตัวอื่นแล้วก็
ใช่
Living Dead ปึ๊บขึ้นมา
turn นี้กูต้องชนะแบงค์
แล้วก็โจมตีเท่านั้นแหละ
ชนะ
หก turn ชนะ
ชนะ <laughs> แปด
นี่แหละ
turn แล้วเนี่ยไอ้เฮีย
ตัดเข้ากับมือโกงไปเลยนั่น
ยูกิมึงยังไม่ได้ลง monster เลยรู้ป่ะ
สร้าง
เออ
สร้างภาระให้ลูกครับ
สร้างภาระให้กูตลอดอ่ะมึงอ่ะ
จูไดยังทำได้ดีก็มึง
<laughs> จริงๆจูไดยังทำได้ดีของมึงอีก
กับข้าวไม่ใช่กับข้าว
ทานเอนโดใกล้ชนะแล้วยูกิมันจะพูดช้าๆ โอ้ยโดนอีกห้าร้อย
ตายเพราะอะไรหมดไม่สาว
ใช่ตายเพราะไรหมดนี่แหละโอ้หกร้อย
มันจะมีนกตัวหนึ่ง เมื่อเชิญลงมา ฝ่ายข้ามเสียรายหนึ่งพัน
จริงอ่ะ
จริงแม่ง
นี่ไงเนี่ย ชนะแล้วเนี่ยกูอ่ะ
คนที่ได้ไอ้ภาษาคนโง่
คนที่นั่นสุสานคนโง่
เอาเลยเนโคดักแมน
ไม่ใช่เนโคดักแมนไอหานั่นชาโดว์อะไรนะ
ชาโดโนมนะ
นี่แหละการนี้ก็ดี นี่
เจสซี่ เจสซี่
ฮิกิซ่า เอาอะไรลงเอาอะไรขึ้นมือดี
มันมีการมอนเตอร์อะไร
เอาการนี้ขึ้นมือแล้วกัน โอเค
ไลฟ์มันมีเท่าไหร่
พันแปดไอ้พันหกแต่ว่าเมื่ออัญเชิญมาแล้วจะมีพัน
นาโนคุณชื่อ
พันกว่า
นาโนคุณชื่อ
เฮ้ยนี่ดิ <laughs> ชนะแล้วเนี่ย ชนะแบบใสๆ โจมตี เดี๋ยวดิใช้เอฟเฟกต์ไป
สอง
ขึ้นมือ อาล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 าฮ่าฮ่าลาฮ่าลาฮ่าลา
ตัวกระรอกบินใช่ไหมไม่ใช่
ใช่ตกรอบบิน
เออมันเจออาจารย์ใน Yu-Gi-Oh!
ชนะแล้วโว้ย
จี เอ็กซ์ อะในภาค จี เอ็กซ์ อะ
เออ
ไม่งเหี้ยเพิ่มไล่เพิ่มไล่เพิ่มไล่
อ๋ออาจารย์ผู้หญิงสวยๆไง
เออเดี๋ยวกูกูฆ่าแม่งนี่
เฮ้ย
จอห์น
อ้าวซีน่าไอ้เหี้ยจอห์นซีน่าโผล่มาจากไหนวะเนี่ย
ซีนา นักรบคืนชีพ
<laughs> ไม่ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวโอเค ยังไม่ผ่านนะ
นักรบคืนชีพทำอะไรได้เอา monster ขึ้นมือใช่ไหม
ใช่
น่าจะลงมานะ
อืมใช่นานเชิญลงมาดอเทพ หนุ่มน้อยผู้ดอเทพ
โจเท่เลย
จัวเทพ วีดอ๋อกูรู้แล้วทำไมพวกมันถึงชนะกันบ่อย <laughs> เพราะพวกมึงอย่างนี้นี่เอง
ผมมันไม่ดำมันดำใช่ไหม
เคยดูเคย เออ
หยิบให้มาจากกระเป๋า
อืมเคยดูดูเอลในตำนานไหม
อ๋อเห็นแล้ว
ดูเอลอะไรดูเอลแห่งความมืดอะ
ดูเอ
ที่แม่งล้อเลียนนักการเมืองไทยอะ
ไม่รู้ไม่รู้พูดเลยพี่ไทยไม่รู้
เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์เหรอ
ไม่
ฮะ
เดี๋ยวประยุทธ์มาหน้าบ้าน
เย็ดแค่
เดี๋ยวไป
ยูกิ
เดี๋ยวประยุทธ์มาหน้าบ้าน
ยูกิทำให้กูชนะอีกแล้วรู้ไหมเนี่ย
อืม
อ้าว โอ้ยไม่ชนะสักที
คำทักทายจากจอห์นซีน่า
ใช่คำท้าทายจากจอห์นซีน่า
อะไรนะ
จบ turn นั้นทันที
อู้ย เข้า main เข้าไอ้นี่จบ battle stage battle
ใช่เข้า main phase ที่สองแล้วก็
ทางเอนโด
จบ main phase แค่นั้น
battle stage
โอ้ยเย่
นี่คนลำบากมันเลย
โอ้โห ทำบาปกูหลายเฮีย หกร้อย เนี่ย จะแพ้พวกจะแพ้โง่ๆแบบนี้เข้าใจไหม
ความโง่ในตัวกู เดี๋ยวเก็บตังค์แป๊บ
ไม่แพ้เว้ย เอาขึ้นมือ
ตอนนี้มันโหดนะ ในการ์ตูน
โจมตีเลย เอาเลย อะไรนะมันชื่อเฮียอะไรวะ Black Magician Black คือ Magic ตูม ชนะ ชนะ ใช่ชนะ โอเค
ใช่ใช่ดูการ์ตูนไม่ใช่ต่อ
โอ้ย กว่าจะชนะได้เฮียเอ้ย
ก็อันเชิญซิงโคโชว์เลย
คู่นี้เป็นคู่ที่โหดมากเลยบอกตรง
อืม double summon
โอเคครับ ก็น่าจะเป็นอีเวนต์สุดท้ายแล้วนะครับของ Yu-Gi-Oh! ภาคนี้ ไป น่าจะเจอกับเพกาซัสนะ เพกาซัส
เออตบกับคนสร้างเลย
ตบกับคนสร้าง
เอาไป ไปกระซัดอะ
<laughs> นี่ไงไอเพกาซัสหัว เพกาสอกหัวซัส
มันชอบพูดว่าบอย
มันเชื่อคือยูกิบอย
ไคบะบอย โจโจจิบอย
แบ็กบอย
ดูคอมโบกูโหดมาก
ชนะ
มาเทิร์นแรกก็อัญเชิญซิงโคเอ้ยเอ็กซิเลย
ยังแบงค์ยัง เอาแล้วครับ
อัญเชิญเอ็กซิ
โอเคตอนสุดท้ายแล้ว อ้าวทำไมเพกาซัสไม่มีเสียงอ่ะ เพกาซัสเป็นตัวประกอบพี่เอ้ย
มันก็ออกมาทุกตอน ถึงแม้จะเป็นคนสร้าง
เออถึงแม้จะเป็นคนสร้างก็ไม่ได้ออกมาทุกตอนเนาะ
<laughs> น่าสงสาร
<laughs> น่าสงสารเกินจะบรรยายอ่ะ
ทำไมเนี่ยมึงอ่ะ
ตูนเวิลด์
โอ้ โห
การนี้สามารถเรียกการ์ตูนได้
เกลียดไอ้พวกที่ชอบทอยเหรียญมากเลย
สับ deck แล้วก็ใช้ตูนอีกทีนึงมึงจะใช้ทำไมแล้วมึงไม่เรียกตูนออกมาทีเดียวเลยวะ
บางไอ้บางทีตัวนี้มันก็จริงอยู่นะ มันทำให้กูได้กลายเป็น
เนี่ยกูอยากรู้ตลอดเลยอะไอ้พวก deck ที่มันต้องใช้การ์ดเวทเพื่ออัญเชิญด้วยใช่ไหม มันอะเสือกหยิบได้คาฤหาสน์ตูนตลอดเลยเสือกหยิบได้การ์ดซีเวิร์มตลอดเลย
โอ้โห
มันโกงสัสสัส โห
โอ้ ไอ้เหี้ยคนในยูกิแม่งโกงหมดแล้วแหละ
โกงจริงๆบอกตรง
จั่วเทพอะ
อัญเชิญเฮ้ยเฮ้ย แบงค์มันอัญเชิญอะไรวะ บูอายใช่ไหม
ชอน
อ้าวเดมอน
ตูนเดมอน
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 พี่ตูนบอดี้สแลมเดมอน
โอ้ยเหี้ย เกือบไปกดยอมแพ้ไอ้สัสยี่เหี้ยดูการมือเยอะหายเลย เอา
คาโดเซต
เยลโล่ เยลโล่เรียกเรียก
เอ้ยแบ็คโฮมเว้ย
อ้าวยังไม่โดนแบนเหรอ
ยัง การนี้ไม่โดนแบนง่ายๆหรอกครับเพราะมันทำลายทั้งของเราทั้งฝ่ายตรงข้ามด้วย
ถ้ามึงโดนแบนกูดีใจมาก
เอาแล้ว
เออเขาเนี่ยเลย
ไซโคลน
ไม่ไหวแล้วอย่างนี้ต้องอัญเชิญ
จ็อกเกอร์
ต้องอัญเชิญเอ็กซิส
ไซโคล จ็อกเกอร์ ไซโคล จ็อกเกอร์
ไปเลยเยลโล่แจ็คเก็ต
ไปเลย
แม็กนัมพลังพันสามชิบหายแล้ว
เอื้อ โดนจุกเลยไหมล่ะหนึ่งพันเก้าร้อยอ่ะ
ชิบหายแล้วมอนเตอร์มันพลังพันสาม
เซตการ์ดด้วยหนึ่งใบไหนดูซิยูกิมึงเซตอะไรไว้
อ้าวเฮียมันลดแค่พันโจมตี
มันก็ไม่ใช่ว่าเซตการ์ดเดิมหรอวะ
ไม่ไม่
โอ้ บาริสสินมิเลียนฟอร์ส
เป็นการที่น่ากลัว
อืม โอ้มันเป็น deck นักรบในตำนานเว้ย
อะไร
ไอ้ deck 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 นักรบต่างมิติ
ทำอะไรได้อะ
ก็คือทำให้เราหลุดออกจากมิตินี้ไปเลยไง
ไม่ไอ้เฮียเนี่ย
คือแบบว่าโจมตีมาปุ๊บใช่ไหมเราก็จะอดหลุดออกจากนอกเกม
อู้ไรสุด หนทางที่สว่างไสว
ออกนอกเกมเลย
อันเชิญซิงคุย
เซตการ์ดด้วยหนึ่งใบแล้วก็จบ turn
อันเชิญซิงคุ
กว่าจะถึงกูไอ้เหี้ยเอ
เนี่ยอยาก้รู้ตอนนี้มันชื่ออะไรน่าจะเป็นไกอาเออเนี่ยอัศวิน
ย ไหน
แค่เป็นร่างซิงโคของอัศวินทองไกอา
จริงเหรอ
เนี่ยดูดิ
คล้ายๆนะเว้ยคล้ายๆ
พลังเยอะกว่า
อืมหมอการ์ดหนึ่งใบ
ไอ้ไกอามันสังเวยสองตัวใช่ไหม
อืมใช่
อันนี้ก็สังเวยสองตัวเอ็มเป็นซิงโค ซิงโคดีอยู่ ซิงโคเป็นการเชิญแบบพิเศษด้วย มันแพ้แล้วพันสอง
เออ
ไม่ต่อ
อืม
ไปดิ
แอร์แมน ลูกพ่อ
มันขึ้นค่าบางตัวมันใช้เอฟเฟกต์
โจมตีเลย
มอนเตอร์เต็มมือ
การโจมตีไร้ผลและหยุด turn นั้นทันที เฮ้ย
จบ
การโจมตีไร้ผล
เข้า
จบ turn
ทางเงินเดือ
turn end
เออว่ะทำไม
ฮิคิเซ
ทำไมมึงว่า
โอเรโนทาน
เชิญตัวตุ๊กแกมาวะตุ๊กแกไฟแม่งโหดจริง
ดอ มันมีตุ๊กแกลมกับตุ๊กแกไฟฮะ
ตุ๊กแกแม่งโหดจริง
อืม
อันเชิญ monster สามารถเรียกออกมาได้ แม่งไม่
โอเลโนทรอน
มันสกิปแบงค์ไม่ตั้งร้อยเนี่ย ดูดูดูการ์ดบนมือซะก่อน เยลโล่แจ็คเก็ตเรดแจ็คเก็ต มันไม่น่าใช่แจ็ค
อัญเชิญ monster หนักว่าแล้ว ต้องเป็นการนี้กับการนี้เฮีย
เฮ้ยตัวเทพตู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 
เดี๋ยว
มีการใบเดียวในมือพออีกแล้ว ทำไมทำไมครับการ์ดบนมือมัน นี่ มันแค่ โอ้ยทานเจอ
เฮ้ย
ตุ๊กแกเพิ่ง
โอ้ ไม่ธรรมดาเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยมันคืออะไรวะเอฟเฟกต์เมื่อกี้นี้
อะไร มาดิ
อืม อืม
เอาอะ
วาตาชิโอเรโนทานดอแล้วก็ monster หนึ่งใบ มาสิโจมตีมาเลย
อันเชิญแบบ
โอ้ ปาริสสิบาริฟอร์ดเว้ย บูม ไปเลยพวกมึงไปเลยหลุดออกจากหน้าประวัติศาสตร์
จะจะจะไป
เซตการ์ดหนึ่งใบแล้วก็จบ turn
อันเชิญเอ็กซิส
ดอ ดอการ์ดหนึ่งใบ
อ๋อ
สุสานคนโง่ใช้ก่อนใช้ก่อน
โอ้ อุ้ยเฮียมหัศจรรย์อันเชิญเอ็กซิสได้ตั้งสองตัว
อืมเอาไอ้นั่นลงสุสานไป
สุดยอดเลยกูวันนี้อัญเชิญเอ็กซิสได้ตั้งสี่ตัว
เฮ้ยจริงอ่ะ
จริง
โอ้โหน้องกูสุดยอดเลย
คอมโบมันโหดอย่างเงี้ยแหละ มันคอตุ๊กแกไฟเนี่ยตุ๊กแกดำมัน เนี่ยแม่งอัญเชิญเอ็กซิสอ่ะไออัญเชิญพวกเอ็กซิสซิงโค
อืม
โคตรคอมโบไม่เจ๋งเลย
ไป Lady first Lady first เลยครับ
อัญเชิญเอ็กซิส
อ้าวโอ้ยการโจมตีไร้ผลอีกแล้วว้า
เนี่ยข้อความเข้าเลย
โอ้ย
อัญเชิญเอ็กซิส
พอ ก็ยังใช้เอฟเฟกต์ได้สี่ร้อยไป เหลือห้าพัน
เอาดิคิดว่าแน่
มึงคิดว่าแน่มึงก็มาเลยเพกาซัส
เนี่ยถ้ามึงผ่านอันเนี้ยไปได้มึงโคตรโหดดูสองลูก
เพกาซัส
มัด เอาไปอาปิดฉากมันจะที่มาก
กูว่ายูกิแม่งชอบแย่งซีนกูอะ
เนี่ย
ยูกิแม่งจะตีชนะตลอดเลยอะ ดูที่เนี่ย
เฮ้ยว้าว ว้าว
โอ้แบงค์ดู
ว้าวแม่งว้าว
ดู
คือคือประเด็นแม่งว้าวไอ้สัส ทุบดิน
เอาแล้ว
ทุบดินเลยค่ะ
เออ โอ้ my god
เอ็งไม่รอดละ
แอร์แมนโจมตีไป
ถึงมึงจะตัวเทพก็เถอะมึงก็แพ้
ถึงมึงจะจวดเทพก็เถอะเพกาซัส แต่มึงก็แพ้ยูกิผู้จวดเทพไม่ได้หรอก แบงค์
อัญเชิญตัวไหนดีวะ
เอาเลยยูกิ ชนะแล้วเว้ย
พี่เอาตัวไหนดีพี่ไทยตัวไหนลงดี ตัวไหนลงดี
เอาเอากีนลงมาดีกว่า
มีพลังเยอะ
โอเค
อ้าวเฮียกู
แหม
กา
<laughs> โอเคครับ
เราได้ดูความพ่ายแพ้ของเพกาซัสแล้ว
<laughs> โอ้ my god <laughs>
เพกาซัสมันต้องมีสามเทพมายา
โอ้ใช่ต้องมีสามเทพ มันมีมันต้องใช้ deck นั่นด้วยไอเพกาซัสเนี่ยต้องใช้ deck ดวงตาพันปี
เออว่ะมีโนตา
ใช่ มันมีดวงตาพันปี แต่ไม่ค่อยได้ใช้นะ
ปลาช่อพันปี ถุงยางพันปี
เอาแล้วครับ
จบแล้ว
ก็จบแล้วนะครับสำหรับโปรเจกต์ Yu-Gi-Oh! ภาคแรกนะครับ
ยุคมุโต
โอเคครับ ต่อไปก็เป็นภาค จี เอ็กซ์ นะครับ ไว้เจอกันนะครับผม
ก็ยุคจุดไหน
กับจูกิจูไดใช่ไหม
เออ
ซึ่งภาคหน้าจะบอกเลยว่าเป็นอีฮีโร่บวกกับอีฮีโร่จะเป็น combo ที่สุดยอด
ยอดยอด
<laughs>
ฟิวชั่นกันรัวๆ
ฟิวชั่นกันแบบได้รัวๆเลยครับ งั้นก็ขอ
เปิดซองสุ่มเปิดซองสุ่ม
เปิดซองสุ่มเปิดซองสุ่ม แล้วก็ไปแล้วนะครับผม
เปิดจนกว่าตังค์จะหมดเลยพี่ชาย
ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ